สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาชมวิธีการเพาะเห็ดขอนกันนะคะ ขอนนี่เป็นขอนไม้บากจ้ะ ตัดต้นมาสดๆร้อนๆเลยจ้ะ ประมาณถิ่มไว้ประมาณสองสามวันจ้ะ เอามาเจาะรูให้มันความลึกสักประมาณนิ้วครึ่งนี่ล่ะค่ะ นิ้วครึ่งบ่เกินสองนิ้วเนาะจ้ะ มันเป็นรูกว้าง อันนี้สว่านเพิ่นบ่มีดอกใหญ่เด้อจ้ะ ใส่ดอกน้อยก็เลยเจาะหลายเทื่อจ้ะ มาชมวิธีกันเลยจ้า ว่าเราจะทำยังไงและได้ผลยังไงเนาะจ้ะเนาะ ขอนไม้บาก ขอนไม้เฮาต้องตัดประมาณความยาวประมาณสักประมาณเมตรยี่สิบสามสิบเซนนี่แหละจ้ะ แต่ละขอนนะจ้ะ แล้วก็มาเจาะรอบๆให้มันเป็นรูรอบๆจ้ะ เจาะรอบๆให้เป็นรู บ่แม่นว่าเจาะข้างเดียว ขอนหนึ่งก็จะได้เป็นแถวประมาณเอาสักสาม สามแถวนะคะ เจาะเว้นช่วงห่างกันประมาณหนึ่งไม้บรรทัด เพื่อเฮาสิได้ยัดเชื้อลงไป ยัดเชื้อลงไปอัดไว้เลยจ้ะ เชื้อเฮาก็ต้อง พอเอาเชื้อลงไปแล้วเฮาก็ต้องหาแนวปิดไว้นำจ้ะ จ้าพี่น้องเสื้อเห็ดขอนที่เขาไปซื้อมา เขาจะมา เอามายัดขอนที่เขาเจาะรูไว้อะค่ะ อันนี้ก็เอิ้นเชื่อเห็ดขอนก้อนหนึ่งกะ ห้าสิบบาทจ้ะ เขาสิมาทำการยัดกันค่ะนี่คือ เชื่อเห็ดขอนเห็ดขอน เขาสิใส่ขอนบากมาเจาะรูแล้วก็มายัดเสื้อลงเนาะค่ะ
ตอกอันนี้เลือก
มันวิธีการ
เอาค้อนไม้เจ้ากระตอกที่ข่อยใส่ค้อนไม้ก็เป็นผู้ตอก
จ้ะ เออ นี่คือเสือมามึงวิธีทำอันนี้เพิ่นฝึกอบรมมาแล้วเด้อจ้ะ จังมาเฮ็ดกัน
โอ้ยมันบ่ได้ดอกงัดน้ำตอกน้ำ
เป็นขอนไม้บากจ้ะ
ก็มีผู้หนึ่งตอก
เอาเสือยัดลงแล้วก็
แม่เฮ็ดจังไดบ่จักสิมาตอก
ตอกให้มันแน่นจ้ะ นี่ค่ะ
อืม
ตอกเสือลงไป
อืมไปตอกกระตอก
จะไปมือไปว่างเสือเฮ็ด
เออ
ตอกลงไปในรู
อัดปืบอัดปืบว่ะ
สายคือหูจักมัดแมวมาว่า
เอาละเมื่อเนี่ย
แมวอีกแล้ว
ที่ดินนี่ยึดคืนหมดเลยว่า ยึดคืนจังได เอามึงจักเดียว
อืม นี่ค่ะเป็นเชื้อเห็ดเราตอก ใส่ลงไป
ต้อง
เชื้อเห็ดเชื้อเห็ด
คันว่าเส้นหายเส้นหัวมันด้วยว่า
พาดพี่น้อง ชมผลงานค่ะเห็ดเพาะเองจ้ะ เพาะเองนะคะ เราจะได้กินแล้ว ปัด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  บ่ได้สั้นขอนขึ้นจ้ะ โอ้ยผู้ใดสิมากิ่งขอนซอยผู้ขาเนาะ เนี่ย โอ้โหดอก ดอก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  พี่น้องจ๋าบาดพี่ ออกหอดหัวทั้งหัว ผลงานฝีมือเพาะเองนะคะเห็ดขอน ด้วยความภูมิใจค่ะ ภูมิใจอย่างมากมาย โอ้ย ไอ้แค่นี้ก็เป็นบุญเลยจ้ะพี่น้องจ้าออกสามขอน มันทันได้กิ่งขึ้น มันต้องตั้งขึ้น ตั้งบ่ได้แล้วค่ะตัวนี้ เพราะว่าอันนั้น มันอัดกันอยู่นี่ มันอยู่ออกทั้งลุ่มเลยจ้ะนี่ พี่น้องเอ้ย ไปซื้อมาอ่อนซ่อนว่อนใจแถวบ้านเนี่ย โอ้ย พรุ่งนี้พอดีเก็บ โมมักกินดอกใหญ่บานเด้อจ้ะ มักกินดอกตุปุติปินี่ละ ป๊าด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซ่อนเด้ ใจไทยแลนด์จ้ะ ภูมิใจไทยแลนด์ค่ะ มันกำลังออกอีกอยู่เด้อค่ะตะปุ่มตะปิม หลายคักจ้ะพี่น้องจ้า เจ้าของถือว่าหลายของข้าออกจนว่าค้อนสีบิน <laughs> ได้แค่นี้ได้แค่นี้ก็ภูมิใจเลยจ้าดีใจแห้งหลายอยู่จ้ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ มีความภาคภูมิใจจ้ะพี่น้องจ๋า มีตัวนี้ที่ ภูมิใจตัวนี้ละแห้งนี่คุณนะ เป็นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลาย นี่พี่มาตัวพี่ มันมาหมักออกอยู่ตะหัวเชื่อเพิ่นเดินขึ้นมาตั้งหัวพี่น้องจ้ะ หัวขอนพี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่นะ เอาไว้หน้าตัวนี้เอาไว้หน้าจ้ะ เพิ่นออกเพราะว่ามันขอนใหญ่กิ่งไปบ่ได้เนาะ เอาไปไว้บ้านนั่นบ่มีเลยจ้ะมีแต่ปวกปวกกินเบิด นี่จ้ะ ออกหัว โอ้ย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  สันอันซ่อนหลายเด้จ้ะ ป๊าด จ้าอันนี้เป็นของเพื่อนๆที่ทำนำกันเด้อจ้าเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง ที่เพิ่นของเพิ่นก็ออกเริ่มออกแล้วคือกันจ้ะ ก็ได้ผลดีเหมือนกันค่ะแบ่งกันไปช่วยกันทำคนละห้าหกคน ใช้เวลาประมาณหกเดือนเด้อจ้ะที่เราทำมาเนาะ ทำตั้งแต่เดือนพฤษภา แล้วก็เราเอาขอนมาทิ้งไว้ในที่ร่ม พอมันโดนน้ำหมอกปลายฝนต้นหนาวนี่แหละค่ะเพิ่นก็จะออกมาเป็นผลสำเร็จ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีค่ะ